ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูกิ่งนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องคิดเลขก่อนค่ะ เครื่องคิดเลขของเราเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่สองตัวนะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือเครื่องคิดเลขที่เป็นเครื่องคิดเลขปกติค่ะ เราจะเรียกว่าเครื่องคิดเลขทั่วไปนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เราก็ใช้สำหรับในการคำนวณพื้นฐานที่ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เช่น ใช้ในการบวกลบคูณหารนะคะ โดยที่เราจะเห็นเครื่องคิดเลขแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะอยู่ในร้านค้าทั่วไปนะคะอ่ะต่อไปเครื่องคิดเลขที่นักเรียนอาจจะไม่ยังไม่เคยเห็นนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ค่ะ มันจะมีปุ่มกดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเครื่องคิดเลขนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ค่ะ เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็ใช้ในการคำนวณขั้นสูงค่ะ โดยจะคำนวณตามลำดับของขั้นตอนทางคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะอ่ะสำหรับพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จัก เครื่องคิดเลขที่เป็นพื้นฐานกันก่อนนะคะอ่ะเครื่องคิดเลขที่เป็นเครื่องคิดเลขพื้นฐานนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบแต่ละตัวกันก่อน องค์ประกอบตัวแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าจอที่เขาแสดงนะคะ ตรงหน้าจอที่ ตรงหน้าจอที่เขาแสดงจำนวนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าจอแสดงผล ก็คือผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะ ก็จะอยู่ที่บริเวณนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะเรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตรงนี้ค่ะ ก็คือ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ตัวนี้ก็คือปุ่มจดจำ การคำนวณนะคะ ส่วนตัวปุ่มสีแดงๆตรงนี้เล็กๆตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มกดยกเลิกนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ตัวเลขนะคะ ปุ่มแสดงจำนวนก็อยู่ในกรอบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็มีศูนย์แล้วก็ศูนย์ สองตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ที่เราต้องรู้จักกันอีกทีก็คือปุ่มแสดงการเครื่องหมายดำเนินการนะคะ ก็คือในกรอบนี้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ก็คือปุ่มแสดงผลลัพธ์นั่นเอง แต่เครื่องคิดเลขแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานที่ต่างกันออกไปนะคะ การใช้ ปุ่มแต่ละที่ก็จะต่างกันนะคะะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาพาเรามาใช้เครื่องคิดเลขกันดูนะคะ ซึ่งเครื่องคิดเลขของคุณครูอ่าก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ เครื่องคิดเลขคุณครูก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเราจะคำนวณเนี่ยนะคะ เช่นตรงนี้นะคะ เราเห็นว่าโจทย์ของเราคือ สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบนะคะ บวกด้วย หกแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใช่ไหมคะ เวลาเราจะทำการคำนวณ เราจะคำนวณยังไงเอ่ย อ่ะ คุณครูขอมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันค่ะ อ่ะ เวลาที่เราจะคำนวณใช่ไหมคะ เราก็กดตัวเลขเลยค่ะ อ่ะ กดโดยกดจากตัวข้างหน้าไปข้างหลังนะคะ ก็คือกดจาก ตัวข้างหน้าก่อนค่ะ กดจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อน ก็คือกดจาก สาม เจ็ด สี่ หก สอง อ่ะ เดี๋ยวนะคะ สาม เจ็ด สี่ หก สอง แปด ศูนย์ นะคะ ต่อไปบวกใช่ไหมคะ เราก็มากดที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็บวก หก ห้า สาม ห้า สี่ แปด อ่า พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็กดให้มันแสดงผลลัพธ์โดยกดเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์เราก็จะแสดงออกมาทันทีเลยค่ะ เราก็นำผลลัพธ์ของเรานะคะ มาเขียนเติมเลยค่ะ เป็น สี่ล้าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด เรียบร้อยค่ะ ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่ข้อที่ สองนะคะ อ่ะ ไปดูที่ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเราเมื่อเรากดข้อแรกแล้วใช่ไหมคะ มีหน้าจอโชว์แบบนี้แล้วเราจะไปกดข้อที่สองได้ยังไงล่ะ การทำข้อต่อไปใช่ไหมคะ เราก็กดปุ่ม cancel นะคะ ใน ใน อ่า ปุ่มยกเลิก แต่ในเครื่องคิดเลขของครูจะเป็นปุ่ม เอ ซี คุณครูก็เขียนหน้าจอก่อนค่ะ หน้าจอที่แสดงผลนะคะ ให้มันเป็นเลขศูนย์ศูนย์ค่ะ แล้วคุณครูก็จัดการ ลบข้อนี้เลยค่ะ โดยกดจาก แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ อ่ะ ผิดนะคะ หนึ่ง สอง สี่ ถ้านักเรียนคนไหนที่บ้านมีเครื่องคิดเลขนะคะ เราสามารถเอาเครื่องคิดเลขมากดพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ ลบเราก็กดที่เครื่องหมายลบค่ะ ลบเท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง หก ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ครบแล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับได้ค่าออกมาแล้วค่ะ เป็น อ่า ค่าของเรานะคะ เจ็ดสิบสี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ การกดเครื่องคิดเลขง่ายนิดเดียวค่ะ เราก็กดตัวเลขเรียงตามจำนวนจากข้างหน้าไปข้างหลังได้เลยนะคะ ถ้าจะกด จำนวนต่อไปเราก็กดเคลียร์ใช่ไหมคะ เอ ซี นะคะ ก็คือ cancel นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูย้ายเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะคะ อ่ะเรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไปของเรานะคะ อ่ะแล้วการคูณหลักกดเหมือนกันไหม การคูณก็กดเหมือนกันเลยค่ะ เราก็กดตามจำนวนที่เขาให้มาเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะจดกดทุกครั้งนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำการล้างข้อมูลที่หน้าจอแสดงผลของเราก่อนนะคะ ในนี้ครูล้างไปแล้วเนาะเป็นเลขศูนย์นะคะ จอแสดงผลนะคะ แล้วเราก็กดเลยค่ะ หก ห้า เจ็ด สี่ เครื่องหมายคูณนะคะ แปด หนึ่ง สอง กดเครื่องหมายเท่ากับได้เลยค่ะ ได้ค่าออกมาแล้วค่ะ ได้ค่าออกมาแล้วนะคะ ห้า สาม สาม แปด ศูนย์ แปด แปด อ่า ก็เป็นคำตอบของเราแล้วนะคะ การหารล่ะเหมือนกันไหม ก็เหมือนกันเลยค่ะ การหารก็ มีลักษณะเหมือนกันนะคะ อ่า เหมือนกันค่ะ เราก็ เลื่อนมาค่ะ การหาร อ่า เคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ อ่า ล้างหน้าจอเดิมก่อน แล้วเราก็กดได้เลยค่ะ หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หาร สาม ห้า เท่ากับ นาน ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนเห็นแบบนี้แล้ว นักเรียนก็ฝึกทำเองนะคะ ฝึกทำด้วยตนเองกับข้อที่เหลือนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์ในลักษณะต่อไปกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ ต่อไป อ้าว แล้วถ้าในกรณีที่ ในข้อนั้นน่ะไม่ได้มีตัวเลขแค่สองจำนวนใช่ไหมคะ มีตัวเลขตั้งสามจำนวน วิธีการทำของเรานะคะ เราจะต้องเอ่อ ทำการคำนวณตามลำดับนะคะ คำนวณตามลำดับยังไงในข้อนี้เขามีวงเล็บให้เราใช่ไหมคะ เราจะต้องคำนวณในวงเล็บก่อนค่ะ แล้วเราค่อยนำมา คำนวณต่อไปนะคะ เช่นในตรงนี้นะคะ ในวงเล็บของเราจะเป็นการหารก่อนใช่ไหมคะ ก็คือเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ กดเคลียร์ ก็กด สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด หาร ยี่สิบสาม นะคะ มีค่าเท่ากับ แปดสิบเก้า ถ้าเรากดเท่ากับตรงนี้ หรือถ้าเราไม่กดเท่ากับตรงนี้เรากดอย่างนี้ได้ค่ะ อ่ะ เป็น สองพันสี่สิบเจ็ด หาร ยี่สิบสาม ต่อไปมันเป็นบวกใช่ไหมคะ เราก็กดบวกได้เลยค่ะ ซึ่งคำตอบที่มันขึ้นมาที่มันแสดงบนหน้าจอของเรานะคะ มันก็คือคำตอบของตัวที่เราหารเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ เราก็นำไปบวก แปด ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้เลยค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ มีค่าเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ถ้าเราเห็นวงเล็บเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูต่อค่ะ ในข้อต่อไปนะคะอ่าในตัวนี้เหมือนกัน ทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปลบนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้ดูข้อที่มันแตกต่างค่ะ อ้าวคุณครูแล้วกรณีที่มันมีคูณอยู่ข้างหลังล่ะคะ เราจะทำยังไงล่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำการกดการคูณก่อนแล้วค่อยเอามาบวกทีหลังนะคะอ่ะ เราก็จะได้เป็น หนึ่ง หก แปด คูณ เจ็ดสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บมันบวกใช่ไหมคะ เราก็เอาไปบวกค่ะ บวกกับ สอง สี่ เก้า สี่ หก ปุ๊บ ผลลัพธ์กดเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาใช่ไหมคะอ่ะซึ่งผลลัพธ์ของเราก็คือ สาม เจ็ด ห้า สี่ หก นะคะอ่ะได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว แล้วคุณครูถามหน่อยว่า ถ้าเรากดเรียงจำนวนไปเลยล่ะ มันจะได้ค่าเท่ากันไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองพากดเรียงตามจำนวนไปเลยนะคะอ่ะถ้าเรากดแบบนี้นะคะก็คือ ถ้าเรากด สอง สี่ เก้า สี่ หก บวก หนึ่ง หก แปด คูณ เจ็ดสิบห้า อ่ะแล้วลองกดเครื่องหมายเท่ากับดูค่ะ อ่าเท่ากันไหมคะ เรามาดูค่ะ อ๋อ ในข้อนี้เท่ากันนะคะ ในข้อนี้ของเรามีค่าเท่ากันนะคะ อ่ะแต่ในที่นี้ที่มันเท่ากันเพราะว่าเครื่องคิดเลขของครูเป็นเครื่องคิดเลขที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเครื่องคิดเลขที่ทันสมัยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขที่เป็นเครื่องคิดเลขทั่วไปเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ ไม่สามารถทำได้ยังไงเอ่ย เรามาดูค่ะ ไม่สามารถทำได้ก็เพราะว่าอ่ะลองดูนะคะ เราเอา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ ไปบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะอ่ะแล้วกดเครื่องหมายเท่ากับก่อน เครื่องคิดเลขทั่วไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเอาไปคูณกับ เจ็ดสิบห้า อ่าดูคำตอบนะคะ เห็นไหมคะ ว่าคำตอบมันจะไม่เท่ากันนะคะ แต่เมื่อกี้คำตอบของคุณครู เครื่องคิดเลขของคุณครูเนี่ย ได้ทำการคำนวณตามลำดับนะคะ ทางคณิตศาสตร์ คือ ถ้าในคณิตศาสตร์ของเราการคำนวณนะคะ เราจะคำนวณเริ่มจากการ คูณหารก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ แล้วก็ต่อไปค่อยจะไปคำนวณแบบบวกลบนะคะ โดยการคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ ตามลำดับนั่นเองนะคะ แต่ในเครื่องคิดเลขปกติพื้นฐานของเราทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ เราค่อยอ่ะนำมาบวกกันทีหลังเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูบ้างค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นในกรณีอื่นบ้างล่ะคะ กรณีไหนเอ่ย กรณีที่อ่ะในข้อนี้ของเราค่ะ ในกรณีที่จำนวนของเราเนี่ย ตัวตั้งเนี่ยเป็นบวก แต่ตัวตัวตัวข้างหลังเนี่ยเป็นลบใช่ไหมคะ แต่เครื่องหมายเราต้องทำในข้างหลังก่อน เราจะทำยังไง มันก็มีวิธีที่มันสะดวกขึ้นค่ะอ่ะ โดยถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้เรากดตัวหน้าก่อนค่ะ ตัวหน้าของเราคือ สาม สี่ เจ็ด แปด หก นะคะ แล้วเรามากดตัว M ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวตั้งของเราเป็นบวกใช่ไหมคะ เราก็กดเป็นเครื่องหมาย M บวกค่ะ ตัวนี้นะคะคืออะไร ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ใช้สำหรับการจดจำค่าค่ะ จดจำค่าที่เราพิมพ์ก่อนหน้าไว้นะคะอ่ะเสร็จแล้วเรากากบาทได้ค่ะ แล้วเราก็มาล้างหน้าจอของเรา ต่อไปค่ะ เราก็มาทำในวงเล็บข้างหลังนะคะ เอา หนึ่ง สอง ห้า คูณกับ แปดสิบ ค่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่าเขียนเท่ากับได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้มันเป็นการลบใช่ไหมคะ ตรงนี้มันเป็นการลบนะคะ เราก็ไปจดจำค่าให้เป็นการ M ลบค่ะ กดเข้าไป ซึ่งเราจะได้คำตอบออกมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก นะคะ อ่ะเราก็ได้คำตอบออกมาเลย แต่ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขปกติอาจจะต้องกดตัว เอ็ม ซี เพิ่ม เพื่อที่จะให้มันมีค่าออกมานะคะ แต่เครื่องคิดเลขของคุณครูเป็นเครื่องคิดเลขที่ค่อนข้างที่มีการพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ต้องกดนะคะ อ่ะ นี่แหละค่ะ ดังนั้นคือการกดขึ้นคิดเลขก็จะมีประมาณนี้นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนนะคะ ไปลองกดฝึกกดเครื่องคิดเลขนะคะ เอาเครื่องคิดเลขตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็กดดูนะคะว่าแต่ละข้อมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ว่านักเรียนกดถูกต้องไหม แล้วก็คำตอบตรงกับคุณครูไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองพาทำในนี้สัก สี่ข้อแล้วกัน ห้าข้อแล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เราก็กดไปเลยค่ะ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า บวก แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า แปด หก ลบ ก็กดลบนะคะ หนึ่ง สอง แปด สี่ สาม สอง ห้า ศูนย์ เท่ากับ อ่า ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ แล้วก็เอาคำตอบมาเขียนเลยนะคะ คำตอบของเราก็คือ ห้า สอง หก เก้า สาม สี่ แปด หนึ่ง นะคะ อ่า อย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ไปดูตัวต่อไป โอ้เครื่องคิดเลขค่อนข้างที่จะเกะกะนะคะ อ่ะ เราก็อย่าลืมล้างหน้าจอนะคะ อ่ะ แล้วคำนวณตัวต่อไปค่ะ ข้อที่สอง กดเลยค่ะ อ่ะ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า ลบ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะ เท่ากับ แล้วก็บวกค่ะ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง นะคะ กดเท่ากับได้เลยค่ะ อ่ะ ดังนั้นคำตอบของเรานะคะ อ่ะ เอามาเขียนเลยค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ มันลบไปนะคะ ซึ่งคำตอบของเราก็คือ สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ นะคะ นับสามตัวแล้วใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามของเรา หก แปด สอง คูณ แปด เก้า เท่ากับ หก ศูนย์ หก เก้า แปด นะคะ ต่อไปค่ะ แปด หนึ่ง สอง สาม คูณ หก ห้า หนึ่ง เท่ากับ อ่า ห้า สอง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สี่ หก แปด อ่ะ หก หก แปด นะคะ หาร สามสิบแปด ค่ะ มีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบหก เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ เราก็ใช้ในกรณีที่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราสามารถใช้ในเครื่องคิดเลขได้ แต่ห้ามขี้โกงเวลาคุณครูให้แสดงวิธีทำนะคะ เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ฝึกใช้สมองของตัวเองคิดไปด้วยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าตัวเลขมันเยอะๆ แล้วเราเจอในชีวิตประจำวัน เรามีเครื่องคิดเลขมาเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกแล้วทำให้คิดได้รวดเร็วขึ้น เราก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขคิดได้เลยค่ะ แต่ก่อนเราจะใช้เครื่องคิดเลขคิดได้ เราก็ต้องคิดด้วยสมองของเราเองด้วยได้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ